สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในเสนอหน้ากับป้าแขกนะคะ วันนี้ป้าแขกจะมาสอนวิธีนะคะ แก้ไขนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ใครที่เปลี่ยนเครื่องใหม่หรือเปลี่ยนซิมใหม่นะคะ อาจจะเคยเจอสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะเป็นสอง สอง จี หรือไม่ก็จะเป็นเอ่อ H ตลอดเวลาเลยนะคะ เล่นมือถือเข้า YouTube เข้า Facebook อะไรก็ตามเนี่ย โอ้โห อืดมากเลย วันนี้ป้าแขกมีวิธีนะคะ ที่จะแก้ไขกันง่ายๆ ไม่ต้องไปที่ร้านแล้วล่ะค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าทำยังไง ตามมาเลยค่ะ มาค่ะ วิธีแก้ไขนะคะ เพื่อนๆคงเคยเห็นนี่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมอ่า ตรงนี้นะ จะเป็นตัว E เห็นไหมคะ สัญญาณมือถือจะมาเป็นตัว E มันไม่เป็น สี่ จี สักทีนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เบื้องต้นนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ จิ้มนะคะ ไปตั้งค่า โอเค พอเราเข้าไปที่ตั้งค่าใช่ไหมคะ เราไล่ดู เราไล่ดูเครือข่ายมือถือเห็นไหมคะ คำว่าเครือข่ายมือถือค่ะ เราก็จิ้มลงไป ตรงนี้เราจะเห็นเลยใช่ไหมคะ เห็นไหม เครือข่ายมือถือเนี่ยมันขึ้นว่าเป็น สอง จี นะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาณมือถือที่เราได้รับมาเนี่ย มันก็จะไม่เป็น สี่ จี นะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปนะคะ เขาจะขึ้นว่า แอล ที อี นะคะ แอล ที อี หรือเครือข่าย สี่ จี นะคะ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้จะเป็นเครื่องที่รองรับ สาม จี สอง จี แล้วก็ สี่ จี นะคะ ยังไม่รองรับ ห้า จี นะคะ เพื่อนๆก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ ปึ๊บ กดไป เรียบร้อย เห็นไหมคะ แค่นี้ มือถือของคุณก็จะเป็นเครือข่าย สี่ จี เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากสำหรับคนที่ซื้อเครื่องมาใหม่ หรือสำหรับคนที่เปลี่ยนซิมการ์ดใหม่นะคะ คุณก็จะได้เครือข่าย สี่ จี ไว้ใช้นะคะ สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ให้ป้าแขกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หากชอบคลิปที่ป้าแขกทำอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ